ออสติน อะไรอ่ะ เสียงอะไร ออสติน เสียงหยังล่ะ เสียงนก พามาดูมะยม นี่ สภาพ สภาพความหนาว <laughs> มันส้ม บ่มีไผสนใจเลย เป็นอิหยังที่แบบเปรี้ยว โอ้ย สุดยอดความเปรี้ยว ปีนี้ขายบ่ออก เนี่ย พอแต่อากาศหนาวมาเขาก็หยุดชะงัก ทุกอย่างก็จะประมาณนี้เนี่ย จากสวยๆ เหมือนคนเลย เหมือนคนเลยปะ เหมือนคนเลยอะ เวลาสวยๆ แก่มาเป็นไง แบบนี้เลย นี่แหละสิ่งมีชีวิต เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเลย ไม่ว่าคน ไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่าพืช เหมือนกันหมด บ่รู้ว่ามันเป็นนำอากาศบ่เนาะ เพราะว่า พอแต่มันหนาวปุ๊บ รู้สึกว่ามันจะ คือจั่งสีมันแดงแจ๊ดแล้วอะ มันยังบ่มีความหวานเข้ามาปนเลยอะ บ่มีแบบ เปรี้ยวอมหวานนิดนิดอิหยังซี้ มันเป็นแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยอะ มันก็เป็นอะไรที่แปลกนะ อาจจะเป็นนำอากาศ อากาศหนาวเย็น นี่แหละมะยมฝรั่งข้อย สภาพก็เลยจะเป็นแบบนี้ บรรยากาศยามเช้าในวันที่มีแสงแดดออก บ้านนอกบ่ <laughs> บ้านนอก <laughs> คือบ้านนอกบ่ บ้านนอกเลยแหละ <laughs> บ้านนอกเลยแหละ ขอบอก ความหนาว บรรยากาศยามมื้อเช้า ตามใบยงใบหญ้าเริ่มจะมีเกล็ดหิมะตกแล้ว อากาศติดลบ สุดหล่อทำอะไรสุดหล่อ หึ ไปไสก็ไปนำ <laughs> ไปไสก็ไปนำ ไปไหนไปด้วย หิวยัง เข้าบ้านปะ เข้าบ้านไหม มาจอบนก ได้ยินเสียงนกบ่ได้ สูงปานใดก็ปีนขึ้นไปหาเขา จองที่ จองที่ พามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลง อากาศหนาวแล้วเขาเป็นจั่งใด เขาอยู่จั่งใดเนี่ย ลักษณะก็จะประมาณนี้ล่ะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่ก็ไปไวนะ ไปไวอีหลี นับมื้อ นับถอยหลัง นี่คือสภาพจากความหนาวเย็นยามมื้อเช้า ท้องฟ้าปลอดโปร่ง โปร่งมากเลยวันนี้ เมเปิลเกลี้ยง แต่เห็นแบบเนี้ย เศร้าๆเนาะ <laughs> เต้ยโศกเลยอะ เห็นแต่กิ่งก้าน <laughs> จากใบที่แบบเต็มต้นน่ะ สีส้มๆ สีเขียวๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เหลือแต่กิ่งก้าน ยามมื้อเช้าคนย่างออก ออกกำลังกาย บ่ว่าจะหนาว บ่ว่าจะหิมะตก ผู้เพิ่นเคยเดินเพิ่นก็เดินนะ บรรยากาศตอนเช้า เงียบปานป่าช้า มีคนผ่านอยู่ มีคนเดินผ่านอยู่หนึ่งคน <laughs> มีคนเดินผ่านอยู่หนึ่งคน บ่แม่นเมืองร้าง ไม่ใช่เมืองร้างนะ มีรถผ่านอีกหนึ่งคันมาแล้วโน่น <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า วันที่แบบท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลย จับเวลาบัดเนี่ย บ่เกินห้านาที ทุกอย่างก็จะหายไปกับตา มืดตื้อตื้อ ตะเว็นขึ้นหม้องนี้ล่ะ เนี่ย ขึ้นหม้องกอ ไอ้ ก้อนขาวๆน่ะ ขึ้นแล้วก็ลงปุ๊บเลย <laughs> ไผตื่นทันยังเห็น เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากในช่วงฤดูใบไม้ร่วง บ้านนอกชนบทในต่างแดน มีแต่เสียงนกเสียงกา มีแต่วิวทุ่งไร่ทุ่งนา บ่มีวิวตึกสูงนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ เว้าสู่กันฟัง เว้าสู่พี่น้องทางบ้านเรานี่ล่ะฟัง มันเป็นจั่งใดเมืองนอก ต่างกันไหมจากบ้านเรา